ตัวช่วยต้องช่วยดีนะยิปแล้วจะโกง โอ้แพทสองเลย เอาอ่ะ ปั่นเครื่องปั่นเครื่อง แกะกำแพง แกะแป๊บ ทุกคนต้องแกะกำแพงเยอะๆนะ ว่ะปั่นเอาตังค์ว่ะ ให้เพื่อนปั่นกันไปก่อนนะฮะ ตรงนั้นน่าจะเป็นฮันเรามาไล่ป่ะเขาถึงกระเจิงหมดแล้ว ไปกองไปกอง หาของฟรีหาของฟรี แมรี่หายไปไหนไม่รู้ ยังไม่เห็น แต่ฝั่งเราตียับยับแล้ว เสกจกแล้ว เอ้ยบึ้มโทษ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  เห็นยังอ่ะ เห็นนะยังไม่เห็นยังไม่เห็น ยังไม่เห็นยังไม่เห็น ไปแล้วครับ ปั่นเอาตังปั่นเอาตัง แมรี่หายไปไหนมาก็ไม่รู้ฮะ เฮ้ย โอ้ my god ออกเครื่องไม่ทันโอ้โหทีเดียวเธอเลยช็อกสุดขีด รู้เรื่องเลยทีเดียว อยากซื้อเนี่ย เหล้าดับลิน ไปครับ ผมดื่มเหล้าดับลินไปยังไง ดื่มไม่ได้ อุ้ยเฉียดเฉียดเฉียด ผมไม่กดซื้อตอนนี้เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวกูลืมปิดถุงมือกูลืมปิดถุงมือ <laughs> เดี๋ยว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  ดื่มเหล้าดับลินไม่ได้มันต้องไอ้นี่ก่อนมันต้องรอให้นายเจ็บหมดก่อน โอ้ my god เธอเริ่มช็อกสุดขีดเฉย รู้เรื่องเลยตอนนี้ เออนายอีฝั่งนู้นล้มแล้ว อะไรครับเนี่ยโดนเธอเล่นชกสุดขีด อะไรครับ มีอะไรซื้อได้มั่งเนี่ย โดนเห็นไหมตอนนี้ โดนเห็นโดนเห็นยังตามอยู่ยังตามอยู่ มีไหมมีกั้นไหมกั้นหน้าต่างไหม ไม่มี ไปแล้ว หาเรื่องตายของผมอะ จริงผมหาเรื่องตายมากตอนนี้ ไม่ได้ครับ ทำไมเพชรเสียทีมเรามันไม่สตันเลยไม่เป็นไร อยู่ใกล้ๆอยู่ใกล้ๆอยู่ใกล้ๆนี่ไว้อยู่ใกล้ๆเก้าอี้ไว้ เอาวะตียับยับว่ะ เสียลูกระบี้ฮะ ครบครบครบ ผมต้องอยู่ในจุดที่แบบว่ามีไม้วนอะ เอาวะ ไหนฝั่งนู้นโดนแล้วโดนอีก ครบครบครบเฮ้ยอย่างนี้โดนล้มหมดเลยเนี่ยอย่างนี้ล้มหมดเลยเนี่ย ไปยืนอย่างนั้นทำไมเล่าเฮ้ยแต่ฝั่งนู้นก็โดนอยู่ฮะไม่เป็นไรผมเชื่อมั่นว่าเพื่อนในทีมต้องช่วยได้ไม่โดนนั่งทีเดียวตายหรอกใช่ไหม ให้ผมวิ่งออกมาเมื่อกี้คิดว่าแพทเซียจะสตันให้เลยนะเนี่ย เอาเหล้าตกเหรอเออว่ะ เออผมทำเหล้าตกว่ะ ผมว่าจบเกมแล้วมะเนี่ย จบเกมแล้วมะเนี่ย หมายถึงแบบว่าผมตายฝั่งนู้นไม่ตาย ตีเก้าอี้ ตีเก้าอี้ เออยิงอย่างนั้นแหละ ตืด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 ไหนเล่า ไหนเล่า ผมทำเหล้าตกตรงไหน ไม่มีเหล้าไม่มีเหล้ากิน ปีนทำไมมันค้างๆวะ ฝั่งนู้นตายแล้ว ไหนอะ เหล้าหาย คือกระเป๋าเต็มเหล้าก็เลยหล่นผมคิดว่ากดใช้แล้วมันไอ้นี่ให้เลย โอ้โหเศร้าจัด เกย์ เราอยู่บนตึก เราเป็นนาอิบ และนาอิบข้างบนมีเครื่องปั่นหรือเปล่า ปั่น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  เนียนเนียนผมบอกเลยว่าเนียน เนียนก็แย่แล้ว เขาเอาอะไรมานะ เฮ้ยไล่น่ากลัวจังวะ เออ พี่เนน โอ๊ย ไล่น่ากลัวจังเลย เอ้าสปินไม้หมด ไม่ได้ ฝั่งนู้นก็จู้กันหัวอยู่นะเออไม่ค่อยจะเป็นอะไรกัน ผมวิ่งผิดทางว่ะโดนหลอกโดนหลอก โอ้ยโดนกระเทก โดนต่อเรื่อยๆว่ะ ไปแล้วครับ เดี๋ยวแล้วตาแดงมาเนี่ย คือแบบจู้กันนานจริงอะ คืออะไรดีวะ เราดับลินเราดับลิน เอ้ยผมวิ่งวนมาเจอกระเทีย เอาว่ะฝั่งนู้นโดนจับแล้ว โอ้ยโดนไม่ได้ วิ่งวิ่งวิ่งเฉียวเฉียว โอ้ยโดน โอ้ยโดนต่อเรื่อยๆ เฮ้ยใจเย็นนี่ผมเอง จุกนานอะไรกันเลยเนี่ยฝั่งนู้นเนี่ยฝั่งเราก็เช่นกัน ของเล่นเยอะมาก ไหนมีอะไรให้ซื้อบ้าง เอาหุ่นมาฮิวตัวเองกินไหมเนี่ย ฮิวแป๊บ ระหว่างรอ ไม่ทันละ โอ้น่าจะย้อนกลับมาเมื่อกี้ เอาเกกระเทียนล่วงไป ฝั่งนู้นก็ยังไม่ตายแล้วโคตรนานเลย อ๋ออยู่ข้างนอก เย้กว่าจะชนะ โอ้จูอย่างนาน